สบายดีพี่น้องกลับสบายดีพี่น้อง <laughs> มาหลักคนเห็ดกินพี่นอ้องกันคนเห็ดกินยังไีอ่านั่นซีอันเนี่ยซีทอดไก่กับสีเหเ็ดอันยังไงกับซีตั้พี่น้องเลยตั้มยอตั้มฟูอัดอืมมันคือแปลกสีแท้ว่ะมอยอะน้ำเบาไก่พี่น้องเลยมาโผล่จะ่นีกแบบ <laughs> มาโผล่เล <laughs> ยเออแนวเรื่องไปใช้ต้องเห็ดเก็บเขาพี่น้องอ่ะ พอเห็นเห็ดกับข่าวแซ่บแล้เรื่องเห็นย่างหมูเป็นก็นต้องอก็ต้องเป็นพี่น้องทีไรทุกคนบอกว่าหมูเป็นโอ้ยจำเป็นเลยพี่น้องเลย <c oughs> เห็ดเป็นนังเห็ดเป็นพี่น้องแฉ่นั่งดัหน้าบมเป็น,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 นเนท่านั้นเห็ดขันดาวเพือ่อนเห็ดกินหมูเป็นหม้อล่อแต่นั่นเลยอะสกินยังเสร็จแลอสิไปซื้อมูกินเดี๋าวายวมาไหว้พี่น้องแมนค่าใช้จ่ายหลกักอะ ชิมมาดได้ลมันกับือถืใจเขาอีกเนาะสือกินกับเปลือกเนาะหมูนโเปลงเนาะเละือน,นัอา,นนนอากินมาไหวเ็เท็ดกินในใรกลัวแสางสิมาอายุอาาบอสดงากมาช,าาม,ชาามา้าวา่าเนี่ยเนี่ยตั้งจหิวซะโทษแนางมกินเข่านาำพี่เนาะสางผมมานนร่างเผาแม่กับนนองอยู่างกับโมงทุกคน ตอนกินนั้นถา่ายเบิง่งอันช่องเราเรื่องเลยพี่น้อยด้วยว่าจะมีใครมากินเน่เฮาบไปกินแค่สองคนพี่น้อ,อยเอาไส้มีแอร์แข่งรับเชิญมากินนําอยู่โบได้ใส่หมีพี่น้องมืาอนี้ใส่แต่ในราชเสด็บมากินพักพาเราเลี้ยงมาเยี่ยมีงามพี่น้อยงาบมสบายอ่ะเอ่อคือไก่นั่นโบได้หู้ ก่อนฝนจะได้เป็นนฟุ่งก่อนไก่จะเจ้าหนเจ้าก็ฟุเห้ออ้าวโมงโทรมาฮัลโหลโทรเขาเบอ่อไผโทรเขาไปดังโต้ะน่ะแหละโทรเขาคนละว่าวันไผ่น้อคนละว่าโมงโมงค่อยไปเอามงใช่เออวันมีเป็นอะไรวะมีหยังบ่เจทท่องคุเราไอซีตื่นตื่นนะเอฟซีชัชันเก็บอินเเจทท่องเนี่ยนะคะงมสเสลมเออคนก็ตกใจแล้วว่าเนาะคุณก็โทรหาเจ้าหนี้ ลองไก่เปล่ันผัดออกไปเวียรอยู่นอกพี่น้องเลยไก่ไปเบียง์อ่นองแต่เสาพี่น้องเสานี่ไป็นงแต่หกโมงคนละหกโมงเสาร์จัตื่นเ่ะกันทางัเสียงพี่นเวกบตกใจนะสิหลาน่อยตํมหาน่อยแกบุกกาน่าบุเส่ยบเขาตัาติเีอออยตั้มาเส่บุเซ่ไปกินางงจาที่นอนจาตามมาเซ่บเนี้ยตมเ่ เนี่ยพิสูตร์ไปเนี่ยหมักพักกันไปเถอะเออนี่ลวกเอาเลยขอกระเลี้ยวเจ้าหนึ่งเอาลวกเอาก็ได้หรือเปล่าชิบไปนี่อ่ะกระแซบด้วยกันกินได้ยังนี่กินได้แล้วชิมไม่ได้สักอันลวกกระแซบเพราะว่าอันแบบเอียงก็เขาบอกว่าอันนั้นมันโอเคนะแบบซานที่เหาเจ้าใส่ในลูกสี่นะมันกิแซ่บด้วยกันมั้ยบอสลวกก็ได้แอบมับไ่หวาลวกลวกมันแห้งบ่กอันนั้นจะใส่ตำมั้ยนี่บอก่ตอนสิ่กินที่ให้เจ้ากินที่เดาะ ตัวนี้สใส่ต้มเด้่ตําตํายอกับปูอัดตัวนี้ตําหี่แฉะปูอัดครับเสร็จแล้วผัดแฉบแฉบปูใส่หนีใส่ตําพี่ตําพักพี่น้องพี่น้องกินอยู่วะตําพักนี่เอาบางคนก็หมากไลย บางคนกระบมากบางคนแบ้างคนาแล้วใส่แบบใส่นี่ยใส่นีก้แซ่บขึ้นแลแล้ออยังเเกมะกทิมใส่อันูอดกับใส่ยอพี่น้องเลยคือสีแซ่บอยู่อพี่ชีแซ่บอยู่หออีได้ทอดยู่ไก่นะ ทอดกี่ลอ่ะบรอ่ะทอดกี่ลยขอยิ่งขอยังเออมีมีอยู่เนาะแกงเห็ดแล้วกินแกงเห็ดกันเย็ทอดอยก่บ้างอ๋อเฮ้ยเาเอายังไงนะงงพี่นาะใช่ขอยังวะเอือไปแตงมือขึ้นเนี่ยผมปัชีทอดเออวูเห็ดบ้างูเห็ดกะเอาไปซร้างปีเห็ดเนาะเฮาองยังเห็ดกินตอนตอนแรงกันเลยตอนแรงสิบเปิ้อะไระอืมเฮากินก่อนจเมื่อนาอ มังเบิ่งงานการอีเมกันละอือมีแลว่าสิไปงานเกิดไม่นิดมีนะอไนโทรมากินนี่แหละเออแม่ว่าแม่บุไดไปแล้วแซ่เาไเดีย่าเบเชเห็ดบุเพเลยเนาะอือกำบอกลงหายังบอสบายสิบัเพื่องสไปกับสมุนงน ไปอยหไปแล้วไปแล้วข่อยมากข่อยไปกินเห็นไหมข่อยหมักเม้าเลยอยไปนะเขาคุ้มกินไหมกินก็ได้ถูกแล้วพี่เนาะแกยะใกล้เนาะไม่ทอแล้วพี่จะสิตั้มอันนี้กับอันนั้นกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ยจิ้มเลยนี่ตู้มีอีกปะ อยา๋จะยอ่อยากละน่อยแล้เบล่นน้บอกเศเาเปียยนึงกันเมัน้อว่อีอบบเมดนะผู้ใหญ่หปั้นเขาเปียรกระแทบพี่น้องเอ้ยมันยะๆนุนนน่มๆนนึงแสบแสบีสบกันต้ม นางเห็นได้ทุ่งยางไม่ื่อเ้ากอนปายแม่ก็ทองทุเรียนมาใช่นอนอืมจากที่นี่มาเลย เอาโสมพี่น้องเอ้ยเอาสมมาจากเอามาเตยตันสูมผัดเอามาแซ่บเลยเจ้ามาบออะน้องไผยมาสีห่อเออกินยุบด้วยไม่ได้กินเหตุไดกินป่งไม่ได้ละหมดวิ่งแล้วกินหรืดเปล่ากินหรือบปล่าจะเจ็บท้องบ่อ๋อคุกแล้วด้ือต้มก่อนบ่ต้มอ่ะอย่างนั้นนะมียนพี่น้องเอ้ย กิขนขาได้พี่น้องอันแม่กับน้องชายน้องแม็กินอะไรเนะกินข้าวหมก,ก,กินได้กันนาต้องแนห็นกาหน้ากบมกินเน้ไก่กินข้วเลี่ยน้วไก่กับหาเราอยู่ในนพี่น้อง เป็นแบบเส้นอนาพี่นอ้องเส้นมื่นๆแล้วกันนุ่มๆแบบแคล้ายๆวุ้นนี่นะเส้นนะคล้ายๆอันอี้ยังก็คล้ายๆอีย่งก็เส้นล่อนคล้ายๆอยู่ได้แบบมันเหลื่อมแบบนุมน่มๆเนื้อๆคือกันแซ่บในนู้ดงาน,นขอบอกแ่บแสบแข่งได้พี่น้องตะมังคกแข่งได้พี่น้องตะมังคีแข่งกับ ไปงนนวก,ก่อนตัว่าถ้าใส่กระเทียมลงไปตัพริกแห้งมันจะมุนโผล่เบิ่งกันการปรุงของนางพี่นอ้องแน่นละมานั่งกินปรุงกันสำเนียงบุ๊ดได้ใส่เพสพี่นอ้องกันเจ็บกระเพาะเลยบุ๊ดได้เพสแล้วก็เอาน้ำตาลลงพี่นอ้องน้ำตาลนงางใส่ไว้เลยนั่งหมกักหวานราน้ำตาล แซ่บแซ่บแซ่บแ,บาแบ่ากเลยนะแซ่บก็ต้องมีต่ก่อนนี้หฮไลท์หน่อยอันเรียสองรถหฮไลท์หน่อยเรียสองแกงเห็ดแต่แก่กอนต้องไปใส่บมักเลนนะเฮ้ยนะหมาก้าบุม๊มีพี่น้องเอ้ยบุ๊ยตั้งใจว่าสิมาตามัมก็เลยสิใส่เป็นน้ำสม้มเอาอันพี่น้องบอกว่าระวังเก็บทองเด้อ <laughs> ก็เจ<ค>็บ,ชชบอยู่ได้เลยทีเจ็บเป็นประจักหกักกระเทือนเลยพี่น้องเอ้ยยามันเอาเป็นโบราณเนาะเล่นในไหนเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ยเล่นในกระใสเป็นสมสมไซซ์ซูพี่น้องแต่กาตามด้วยปลาแดกปลาแดกสำเร็จรูป ยันเข้มด้วยพี่น้องประแดงอันนี้ยันเข้มได้เข้มเลยพี่เจ้พี่น้องตัดหนีกระตัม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 หมดเศษมันอยู่ไปเศดหยุดอกบ้าเลยเหรอ งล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 งสิบเบลเลยโคกสันี่คือสิเลือียโคกพี่น่อยเลยเจ้าบอลโกใหญ่น่าใส่เหลเลโกแท้ๆ <c oughs> ทิ่มหน่อยจ้ะ เดี๋ยวโขกกับพ่อนะพี่น้องนะนี่จะพักพี่น้องเลยมากินพักพี่น้องเลยเดี๋ยวเ้าจะมาซีมึงน้ำกันหางโปเท็ดได้เลยม่ใช่เพี้ยนเด้อย่าเธออยากมั้ยกระตาแบอยจะได้กับพี่น้องแต่คือสุดเพี้ยนคือเขาเป็นเงินใ่ไหมใช่สิใช่นี้ลงไปหน่อยพอๆก็ เจ้าบ่อิ่มแสบอยู่โอ้ยแสบลุยยังขิ้นได้เหรอเห็ดเปล่ามาสมที่ซื้ออยู่ไันนี้โยกกระบอกิี้ข้ามไปเลยแต่คิ้วหมักเลนอย่างนี้มันเป็นอะไร เอาลงแล้วพี่น้องมาเด้อเราประทานรำกันเด้อพี่น้องมีสองซีแบบนี้เกิดกระแสไปกินนรำกันเด้อพี่น้องโอเคพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องพอกันใหม่อยู่คลิปดาวเรื่องนะพี่น้องสบายดียดีไม่แหง้งวัสดุขุดคนเนาะสมองชวนน่ะยังโรยมะกะทินพี่น้องใส่มะกะทินพี่น้องเลยแซ่บเซ่ยอ่ะ